สวัสดีครับพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสาลี
ตามต่อพ่อสาลี
สวัสดีครับพ่อสาลีสวัสดีครับ
น้องอุ้มอิมสวัสดีครับสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าไว้
จ้าก่อน
สวัสดีจ้า
น้องอุ้มอิมนานโอ้
เออ
อืม
เก่งหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะบอกเลขแม่น เอฟ ซี ก็บอกให้มาติดตามอยู่เนาะครับเนาะแต่เอาเลขกับคุณตาไปซะก่อนครับกับคุณพ่อสาลีฝันแม่นประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับพ่อสาลี
โย่เว้ามันก็ผันมันก็ส่งๆสิบ่แม่นเลขหั้นคือสิแม่นเลข
เฮ้ยแนวไหนล่ะครับบาดนี้
ผันนั่นผันว่าอ้ายเพิ่นเอาเงินมาให้
อ้าย
เอออ้ายผู้เพิ่นผูกคอตายนั่นล่ะ
โอ้ยผูกคอตายบ่ครับ
เอออ้ายใหญ่ผู้พี่
โอ้ ครับ
เพิ่นเอาเงินมาให้ให้เพิ่นว่าคันเว้าหมู่เฮาว่าหนึ่งศูนย์ห้าเพิ่นว่าอันเพิ่นว่าหนึ่งร้อยห้าเพิ่นว่า
ผู้พี่ หนึ่งร้อยห้า
เออเพิ่นว่าให้หนึ่งร้อยห้าให้หนึ่งร้อยห้าบาทเพิ่นว่า
ให้ร้อยห้าบาท
เออร้อยห้าบาท
ครับเงินนี่
เงินเพิ่นให้ร้อยห้าบาทพ่อใหญ่ก็เลยว่าห่วยเอามาเฮ็ดหยังเงินร้อยห้าบาทเอามาสิพอเป็นหยังเงินห้าบาท
ครับ
ก็เลยพ่อใหญ่ว่าห่วยเอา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 ไปเพิ่นว่าเฮามีให้ตัวส่ำนี้ละเพิ่นว่า
โอ้ครับ
บาดนี้ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยว่าเอาเอาก็เอาก็คือจังเพิ่นพาเพิ่นไปนาเพิ่นพาไปนาว่าสิพาออกไปนาอีกเพิ่นว่า
ครับ
ไปนานั่นใกล้สิฮอดนาเพิ่นพาหยุดหยุดว่าสิฮอดแล้วล่ะนานี่เพิ่นว่า
ครับ
บาดก็เลยมันมีแต่แต่ป่าบักเขือเนาะ
ปลาบักเขือ
เออป่าบักเขือสุกเหลืองๆอยู่ในในในนานั่นล่ะแนมไปแนมไปเพิ่นว่า
ครับ
แนมไปในโพนนาเฮานั่นล่ะเพิ่นว่าใกล้จะฮอดแล้วนั่น
อืม
เฮาเฮาพาตัวจอดอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่ามีแต่บักเขือเป็นเหลืองๆบักเขือสุก
เขือสุก
เออ
ครับ
มาพ่อใหญ่ก็เลยพานอนอยู่เรือนนอกพู้นมาหมาพะคนไปเรือนโอ้คนเข้าไปบริเวณเรือนน่ะหมาพะเห่าบาดหมาเห่าเข้าเข้าในหูวอกวอกวอก
ครับ
หมาเห่าก็เลยตื่นตาหูเมื่อขึ้น
ครับ
เมื่อคือห้วยคนเข้ามานี่อีหลีตัวนี่ว่าคนคือสิแม่นเขาไปหยังบ่ฮู้เขาล่ะ
ครับ
เอาแวะก็ไปเรือนก็เลย
แวะเข้าไปบ้านสวนพ่อใหญ่เนาะ
เออ เออบ้านหลังนอก
ครับ
เขาเรียกหูเมื่อขึ้นมาคิดว่ามันเกี่ยวกับหยังเนาะแนวนี้เกี่ยวกับเลขบ่หรือเกี่ยวกับความผันหรือเท่านั้นเอาเงินมาให้บ่ก็หาคำหาในถุงในไสก็บ่มีแล้วบาดนี้
ครับ
ฝันว่าได้เท่านั้นเพิ่นให้ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
เออ
แต่ในส่วนตัวผู้เพิ่นผูกคอตายนี่ก็บ่ได้บอกหยัง
บ่เพิ่นพาแต่ไปเบิ่งโพนบักเขือเพิ่น
โอ้ไปเบิ่งโพนบักเขือ
เออบักโพนบักเขือเพิ่นสุกโอ้ยเต็มโพนอีเหล่เลยเหลืองเออเลย
ครับ โพนบักเขือน่ะหลายแรง
เออโพนบักเขือก็หลายแฮง เออ
เอาคันถ้าเป็นเลขก็คือสิตัวไหนก่อนครับพ่อสาลี
โยคันแปลออกมาเป็นเลขอะคันคิดเบิ่งจังหนึ่งก็มันยังสิโอ้มันสิแต่ตัวเก่าๆแต่ว่าศูนย์ห้าแล้ว
ศูนย์ห้า
เออ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้ากับหนึ่งศูนย์ห้าเนาะครับ
เออ หนึ่งศูนย์ห้าผู้ใหญ่เพิ่นสิมักศูนย์ศูนย์ห้าได้ว่า
ศูนย์ศูนย์ห้ามาได้ไสอีกครับ
ศูนย์ศูนย์ห้านี่ว่ามันร้อยห้านั่นล่ะ
ร้อยห้า
เออ
<laughs> ร้อยห้าอ้าวเขียนเขียนหนึ่งศูนย์ห้า
มันเป็นร้อยแม่นบ่มันมันเป็นร้อยก่อนมันยังเป็นห้านั่นนะ
อืม เอา
คำว่าร้อยมันก็สิมีศูนย์สองตัวแม่นบ่
ครับ
มันหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้านะ
ครับ
พ่อใหญ่เลยสิตีเอาศูนย์ศูนย์ห้า
อันนั้นมันเป็นพันแล้วเดะพ่อใหญ่
ศูนย์ห้า
เออมันเป็นพันถึงจะบ่ฮู้
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านั่น มันสี่ตัวแล้วเดะ
เออ บ่สิเอาแต่สามตัวตัดออกหนึ่ง
โอ้ ตัดหนึ่งออก
ครับ
เออตัดหนึ่งออก
อ้าว ครับ
ตัดหนึ่งออกสิเอาศูนย์ศูนย์ห้า
เอาตามพ่อใหญ่ว่าล่ะครับ
อ้าวตามพ่อใหญ่ว่าล่ะครับเนาะ
เออ เออเออ
อ้าวครับผมขอบคุณครับมีหยังอีกเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อ
บ่มีบ่ฝันอีหยังอีก
บ่ฝันหยังอีกเลย
เออเพราะว่ามัน ไปนอนอยู่เรือนหลังนอกก็บ่ค่อยฝันซั่น
อืม
ไปนอนอยู่สี่ห้าคืนนั่นล่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้าครับ
เออ
นี่ แล้วก็เอาเงินให้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้าครับ
เออ
ก็ลองเบิ่ง
อ้ายผู้ตายนั่น
ครับ
อายุเพิ่นก็ผู้ตายน่ะก็ เจ็ดสิบแปด
อายุเจ็ดสิบแปดปี
เออผู้ตายน่ะ
เขียนอายุลงนำนะครับ
เอออายุผู้ตายเจ็ดสิบแปด
มาทามาอายุก็ได้เนาะ
เออ
เพิ่นเอาเงินแบ่งหยังให้คุณพ่อสาลี
ก็บ่แม่นเงินแบงค์นะเป็นคือเงิน เงินเหรียญเงินใบเงินหยังสมกันมาน่ะนะเพิ่นว่า
โอ้ครับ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 
เพิ่นว่าหนึ่งเพิ่นให้หนึ่งร้อยห้าเพิ่นว่า
เงินใบเงินแบ่งเนาะ
เออ
ครับน้องอุ๋มอิ๋มอ้าวให้คุณพ่อเอาหลานไปพาไปซื้อขนมเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวสิมีให้ขนมมีค่าขนมให้ น้องอุ๋มอิ๋มนำ ครับ กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อสาลีขอบคุณครับ
อ่ะ ตัวเลขก็บ่หลายตัวหรอกครับ เอฟ ซี คุณพ่อสาลีเพิ่นแปลให้ศูนย์ศูนย์ห้าครับ เอฟ ซี เนาะอายุเจ็ดสิบแปดปีผูกคอตายครับ แล้วก็เอาเงินให้หนึ่งร้อยห้าบาทครับอยู่ในนี้แหละครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อสาลีครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับ มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ